ส่งของเสร็จแล้วก็ออกไปดูนี้เธอก็ได้อย่ากกินผมค,คนขี้ขาดเลอเอาล่ะหยิบกล่องของแต่ละคนไปเลยดูเหมือนว่าเราต้องเริ่มจากการทาสีบ้านก่อนฉันไม่ชอบทำล่นอนเลยเธอด้วยตัวเองเพราะงั้นติงเธอเป็นคนทำนะแน่นอนไม่เคยสามารถทาสีบ้านได้ดีกว่าเธอแน่นอนฉันคิดว่ามันสวยมากกระดุเป็นของตกแต่งที่สมบูรแบบฉันชอบมันมากๆ แต่นั่นยังไม่หมดแมงมุมพื่อของฉันเองวิ่งไปรอบบ้านไปเลยและสร้างเง้แมงมุมพื่อบ้านของฉันดูน้ากลัวยิ่งขึ้นฉันจะวางรอบ้านไปใส่ไว้ที่หลังคาฉันคิดว่ามันเข้ากันกับการตกแต่งภายนอกได้อย่างลงตัวแดนไม่รออะไรอยู่ละเริ่มสิจริงด้วยได้เวลาเริ่มแต่ฉันว่าฉันต้องการความช่วยเหลือ เพื่อนจากใต้ดินต้องมาทาสีบ้านหลังนี้พวกเขามาแล้วระวังด้วยซอมบีก้กำลังบุกล้อเล่นนะพวกนี้เป็นเพื่อนฉันเอง <c oughs> พวกเขาจะทาสีบ้านหลังนี้ <c oughs> โอ้พวกเขามีไอเดียที่เจ๋งๆอยู่เสมอเลย ็อย่างเช่นรอยมือที่ผน,นังนี่มันฉลาดมากมาเจง๋งและใครตกแต่งลังคาละ่ะคิดหน่อยสิต้องใช้หัวหน่อยนะแล้ตกแต่งยังไงใช่แล้วยาเป็นไอเดียที่ดี ั้งหมดเป็นเสีเขียวมันต้องเข้ากันแน่นอนแล้วยังมีป้ายสวยๆด้วยเพื่อนของฉันไม่เคยทำให้ผิดหวังเอาละพวกนายกลับไปใต้ดินได้ตอนนี้ฉันจะรับมือต่อเองขอบใจบ้านหลังนี้ยังขาดความสยองอีกหน่อยมันต้องเจ๋งมากเมื่อฉันตอกไม้ปิดหน้าต่างแบบนี้ตะไคร่น้ำและวัชพืชอีกทั่วๆ เป็นก้อนหินที่ป่องไฟและก็เห็ดพิษด้วยทำทุกอย่างในแบบฉบับซัมบี้ตัวจริงของฉันน้ำมูกน้ำมูกแสงอร่อยสักหน่อยก็ไม่เลว <c oughs> แล้วก็อีกเยอะๆตรงนี้ <c oughs> ฉันคิดว่ามันสวยงามส่วนฉันจะแขวนออดเพื่อให้รู้ว่าใครมาหา และตกแต่งมือกระดูกให้ท่าหลังคา no, no. ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้ว <Yes. S 1> เออทุกคนทำเสร็จแล้ว ah. แต่ฉันยังไม่เริ่มทาสีเลยดูเหมือน ah. ว่าได้เวลาลงมือแล้ว ah. แต่แทนจะใส่สีธรรมดาฉันจะใช้เลือดแทนและฉันอุนปกรณ์ที่ช่วยทาสีให้บ้านนี้ได้อย่างรวดเร็วด,ด้วย ah. แทนแทนทาสีเสร็จแล้วต่อไปก็ตกแต่งผน,นังด้วยค้างขาว เพื่อนๆของฉันเองเยี <S 2> <S 2> <S e ่ยมมากจากนั้นแขนโคมไฟโกธิกสองสามดวงและล้อมลัวไว้บนหลังคาและตอนนี้บ้านของฉันดูเหมือนปราสาทเร็กคลาของจริงจริงไปเลยโอ้ยอย่างเซงอะตอนนี้ฉันต้องการก่อนจดหมายใหม่ด่วน ฉันคิดว่าหัวของเพื่อนฉันจะแทนที่ได้ดีแต่ก่อนอื่นเราต้องขุดมันขึ้นมาอ่ะมันอยู่นี่แล้วนอยตรงนี้นะนายต้องคอยรับจดหมายถึงมาหาฉันเร็วเข้าตอนนี้เราต้องตกแต่งสนามยญ้าให้สวยงามนะเริ่มจากบ้านของแกก่อนเราคิดว่าเรามีทุกอย่างที่ต้องการแล้วตอนนี้เราก็เอามันมาติดเข้าด้วยกัน ด้วยกาวแล้วเต็มจะมีบ้านเป็นของตัวเองต่อไปฉันต้องการเห็นขนาดต่างๆเพื่อสร้างทางเดินที่สวยงามทั้งหินและก็สีเหมาะกับฉันมากต่อไปฉันต้องการฟักทองและก็วางไวร้รอบๆบ้านของฉันจากนั้นใช้ตะไครยสีดำคุมลัวให้ทั่วเลย ใส่แมงมุมลงไปมันกลายเป็นเหมือนยยแมงมุมจริงๆดี๋ยความสวยนิ่สิกุหลาบที่เหีเ่ยวเฉาจะเติบโตในส่วนของฉันและจากนั้นก็หัวกันโลกเป็นก่อนจดหมายการของมันจะรับจดหมายของฉันเองตอนนี้ก็ตาฉันโอไม่น oh, ะไม่เอาดวงอาทิตย์ออกไปเห็นไฟนี่ไหมแมวพระอาทิตย์และนี่ก็เป็นของตกแต่งหลักๆนั้นที่เป็นของฉันเองต่อไปก็เป็นของกระโลกสุดเปิด เแล้วลงไปนีดหน่อยจากนั้นอํมเลงเป็นพีระมิดสุดเจ๋งทุกคนใช้หัวทำก่อนจดหมายมันน่าเบื่อจะตายลองสอบสีแดงสิมันคนละเรื่องเลยแถมยังไปทั้งเข่าตัวปลดของฉันด้วยสวัสดีครับจดหมายมาส่งทำไมต้องคนล้มด้วยฉันแค่ทำงานของตัวเองนะโอ้ไม่เคยเห็นมือเย็นมันไหลมานก่อนเลยจดหมายมาส่งครับ เหมือนว่าต้องให้กับกะลโหลใช่ไหมโอ้ยไม่เห็นต้องต้าวแล้วขนาดนี้สยองที่สุดใช้หัวเป็นตั้ไปสนีกันเหรอใครคิดแบบนี้กันเนี่ยจดหมายครับเออจรกาศฉันในที่สุดเขาก็ไปเอพอพาทิตย์อีกแล้วเราต้องเรีบเข้าบ้างที่นี่ไม่มีแสงส่องเข้ามา หมายความว่าเป็นเหตุผลที่ดีที่เราต้องตกแต่งภายในด้วยก่อนอื่นทาเป็นสีแดงจากนั้นก็ปกป้องตัวเองจากแสงแดดด้วยม่านสีแดงที่หน้าต่างต่อไปใช้ติดไฟที่มีเพื่อสิทธิของฉันอยู่ก็คือค้างคาวและมันเปล่งประกายด้วยแต่ว่ายังไม่หมดนะฉันมีค้างคาวอีกหลายตัวแขวนอยู่ทั่วห้องห้งสีแดงก็ใช้ได้เหมือนกัน และฉันก็ชอบกระจกด้วยเมื่อฉันมองเข้าไปฉันจาหน้าตาที่งดงามของตัวเองได้มันเจ๋งมากกระจกก็ไม่เลวฉันนี่หล่อจริงๆและฉันจะนอนในโลงศพที่น่ารักนี้จะวางของเล่นตุ๊กตาตัวโปรดไว้ใกล้ๆแล้วก็จากนั้นจุดเทียนนี่แหละที่เรียกว่าห้องที่สมบูรณ์แบบจะขาดตัวได้อย่างไรตัวต้องมีเครื่องทำฟองดูแต่ฉันไม่ใช่คนที่น่ารังเกียจนะ แต่เป็นเลือดที่ฉันชอบปล่อยให้มันไหลในน้ำพุที่ไม่มีที่สิ้นสุดฉันชอบมันมากมากฉันคิดว่ามันเป็นไอเดียที่สุดยอดไปเลยได้เวลาฉลองขึ้นบ้านใหม่ด้วยเลือดสแก้วสำหรับทุกคนด้วยจะตกแต่งบ้านยังไงดีนะ ฉันคิดว่าก่อนอื่นฉันต้องการแคปซูลไวรัสซอมบี้มันจะทำให้พนังของฉันมีสีที่ฉันต้องการและจากนั้นฉันจะปูพื้นด้วยไม้กระดาษสุดโฟร์และจากนั้นที่พื้นต้องมีฝุ่นและดินมันทำให้ฉันรู้สึกสบายและต้องมีวัชพืชและเห็ดขึ้นอไรด้วย oh. เห็นไหมล่ะเจ๋งมากาและฉันมีบล็อกดินจาก Minecraft ตกแตง่ง ดูนี่จริงแค่ไหนวางทีวีก็อีให้นั่งสบายและฉันจะแขวนรูปสุดที่รักไว้เช่ญชมจากนั้นก็รูปปั้นหินกรวดอีกเล็กน้อยเ <c oughs> ทาวันก็ไม่เลวมันดูเสีงมากบนผนงังฉันจะทำสิ่งที่ฉันชอบทีนน่นี่กินอาหารอร่อยอร่อยและดูช่องโปรดของฉันฮ่าฮ่า ยัเว้นชั้นตกแต่งภายในเสร็จแล้วงั้นมาเริ่มกันด้วยการทาสีผนังเราต้องป้องกันตัวเองและหน้ากากการพิษกรตอนนี้เราสามารถทาสีผนังได้แล้วเรียบร้อยต่อไปใช้พรมสีดําแล้วก็โต๊ะสีดําพร้อมกับตู้วางที่ตรงมุมนี้ต่อไปฉันต้องการผ้าสีดํามาปบูบนโต๊ะและก็เก้าอี้ด้วย แล้วก็วางเครื่องพิมพ์ดีที่ฉันชอบตรงนี้ฉันชอบเขียนเรื่องเราในเวลาว่างอดอกกุหลาบสีดำบนกองกระดูฉันจะไปวางไว้ตรงนี้ต่อไปก็เทียนและก็โลกของสัตว์หลายๆตัวมันเจ๋งมากเหลือแค่ต้องเติมตู้วางของที่ว่างเปล่าและฉันก็มีของเยอะมากสำหรับตู้นี้มีสีดำตัวโปดของฉัน และภาพวาดแมงป่องเพื่อนรักของฉันที่หายไปและโคองกระดูกอีกสองสามอันก็ไม่เลวและบนเพาดานมีจอนอาศัยอยู่เขาคือแมงมุมเพื่อนรักของฉันสวัสดี<ะ>ไม่เคยมีคำว่ากระดูกมากกันไปเอามาตกแต่งที่หน้าต่างได้ไว้กับข้างๆหัวกระโหลกอันใหญ่ ส่วกระดูกอนเล็กเอาไปล้อมรอบหน้าต่างตอนนี้เราสามารถทำงานอันเดนเลกได้ทุกอย่างพร้อมแล้วฉันมีบ้านลาก่อนทุกคนให้คะแนนบ้านของฉันด้วยนะไม่จําเป็นต้องให้คะแนนฉันฉันรู้ว่ามันเจ๋งที่สุด <Hey. S 1> แนเราต้องหากุญแจพ่อจากที่นี่ให้ได้ในนี้มันน่ากลัวม,มากอยู่ด้วยฉันไว้นะโอ้มีโต๊ะเซฟด้วยอะ มันถูกล็อกทั้งหมดถูกล็อกหมดเลยโอ้ดูนั่นสิมีกุญใจอยู่ในกล่องแน่นนะมันดูกันว่ามีอะไรจะหากุญแจมาเดี๋ยวนี้เออนักแต่งีสแยงอ่มันขยับได้ด้วยเอ่แต่ฉันต้องหากุญแจให้ได้วะฉันเจอมันแล้วเอ้หนักัวมันคือนอนอย่างนั้นฉันก็เจอกุญแจเยี่ยมแล้วในตู้เซฟมีอะไรแม่จ๋า ให้มาลบกวนฉันปิดประตูฮะแดนไม่หัวกินแล้วในเซฟเออร์อย่ามาหลอกกันเลยนะเดี๋ยวฉันจะดูเองปิดประตูซะทจะท่นนอนแม่จ้าฉันกลัวฉันบอกเธอแล้วอออโอโ,อโอดนซีมีกล่องใหม่มาแล้วด้วยครั้นี้จะเป็นอะไรนะมาดูกันแต่ครั้งนี้ตาเธอ oh <my> อฉันไม่อยากรูเลยมีบางอย่างขยอยไปในนี้อ้ะระเจ้าอย่าก,กินฉันนะแต่ยังไงก็ขอคุณใจให้เจ้า คุณแจอยู่ไหนอะอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ขอโทษนะคุณงูแต่ไม่อยากลบกวนเลยโอยอยูไหนอะเอ๊ะอ๋มันอยู่นี่เองเฮ้ยไม่อยไปแย่งอะแต่ฉันได้คุญแจแล้วเราต้องเปิดตู้เซฟกันดีกว่าฉันรู้สึกได้ว่าต้องมีคุณแจอยู่ห้องนี้แน่ๆอูไม่นะฮะแต่ชอบกุณแจดอกนี้ไหมแดนชอบปะฉันเล่นเซฟผิดแล้วล่ะ เธอไปดูกล่องดีกว่ากล่องมาใหม่แล้วก็ได้สิดูโอ้อะไรอ่ะรู้ <What? S 1> สึกแปลกๆบางอย่างที่มันลื่นๆเออแม่จา๋าสงสัยจะไม่ใช่น้ำมูกนะโอ้ได้โปรดฮ๋อฉันใจอคนใจแล้วละ่ะมันอยู่ในนี้ oh. เอ๊น่าใครขี้ยแย่มันคือน้ำมูกจริงๆหรือเปล่า <Okay. S 1> ช่างเธอลืมมันไปแล้วไปเปิดตู้เซฟกันดีกว่าในนี้ต้องมีอะไรเจง๋งๆแน่นอนมาดูกันลุกๆมีใครอยู่บ้างอ๋อแม่จา๋า เข้าโจมตีใช้ด้วยช่ฉันทีแสฉันคิดว่าฉันเลิกปิดตู้แล้วโอ้มีกล่องใหม่มาแล้วฉันต้องไปหาคุญแจแล้วเหรอได้ขอให้มันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะตองมีบางอย่างเลื่อนๆอยู่ข้างในนี้ฉันไม่รู้มันคืออะไรแต่มันทําให้ฉันรู้สึกแย่มันดูเหมือนสมองเลยฉันคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ยอ้กคุณแจอยู่นี่ไงแล้วเมื่อกี้คืออะไรคิดไปนะแต่ฉันจะเปิดตู้เซฟเองและข้างในคือ เอาว้าวรถเข็นเด็กน้อยน่ารักจันเลยและใครนอนอยู่ในนี้นะแม่จา๋ามันแค่ของกระดุกเล็กๆอะ่ะเอามันออกไปเอนอี่กล่องใหม่มาแล้วโอเคเราใกล้จะเห็นความจริงแล้วเออครั้งนี้เธอต้องหากุญแจให้เจอนะไม่มีปัญหามีบางอย่างให้นุ่มแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมในนี้ด้วยเออฉันคิดว่ากุญแจอยู่ข้างในนะเราต้องเจาะมันเข้าไปรู้สึกเหมือนเจลลี่เลย อ๋อฉันรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่ามันเจาะได้ยากจริง,รงจ,จริงฉันกำลังเข้าใกล้คุณแจแล้วอ๋อนี่ไงคุณจแจเออย่อีมือเหนียวจังและอะไรอย่ในตัวแซวนะเราไม่ไหวแล้วอยากลือ้อเออแดนซ์ชิดด้วยจังถูกลากลงไปนั่นแล้วะชิยด้วยฉันไม่อยากไม่เดินไปออกมาแนะ้ะตีเลยตีเลยเออเธอเคมมะเยี่ยมงั้นแล้วก่อต่อไปมันแล้วเราต้องไปหาคุณแจนี่มันฝันร้ายชัดเลยแม่จ๋า นี่มันเหมือนหนูเลยฉันจำได้ฉันกลัวนหนูที่สุดนะเราข้ามิสเตอร์มอลฉันแค่อยากได้คุณแจอยากกัดฉันนะแล้วคุณแจแล้วหรือเปล่าเนี่ยโอ้ไม่นะนี่ไม่ใช่คุณแจเอามานันออกไปเฮแล้วคุณแจอยู่ไหนอะโออยู่นี่เองไหนที่สุด <All> right, มาเปิด <all> right, ตู้เซฟกันดีกว่าพร right, right. ้อมหรือยัง <Yes. S 1> อะไรอยู่ข้างในอะเออนี่อาฉันถูกน้ำสาดอะหวังว่าจะไม่ใช่เลือดน,นะ ไม่ของเราืองเป็นสีแดงอ่ะมันจะเลือดหรือเปล่าเนี่ยฉันกลัวเลยมีเออืุนแล้วเข้าตื่นสิตัสติกก่อนถ้าคือคนต่อไบเจ้าไปหากุญแจนะแต่ก็ได้ไม่มีปัญหาหวังว่าคงมเของน่ารักียจอยู่ข้างในอีกแล้วนะออมีบางอย่างที่กลมๆแล้วก็ยืดหยุ่นด้วยรู้สึกเหมือนว่ากำลังเจาะหัวใครสักคนเลยอ่ะมันคืออะไรอ่ะอืมต้องขุดไปเรื่อย โอ้ไม่เด้อดเจอคุณแจนะอ๋อนี่ไงคุณแจแตบบ่เปิดตู้เซฟก็เลยดีกว่ามั s <S นจะเป็นกุญแจสำหรับตู้เซฟตู้นี้แหละแล้วอะไรอยู่ข้างในนะโอ้ดูเหมือนปุ่มอะไรสักอย่างแดนอยากกดไหม <c oughs> อ๋อเลยเออเอยากกดดีกว่า <c oughs> ก็ได้กดแล้วนะเอออะไรกินเนี่ยไม่จ๋าไม่ตายฉันถูกไล่ได้วยของเหลวเยอะมากเลยหวังว่าจะเป็นช็อกโกแลนด์นะ มีกล่องใหม่มาแล้วแต่เปิดแล้วเขา้าเออฉันนองไปอีกแล้วอาล่ะมันดูกันว่าอะไรข้างหนวันนี้ไม่ได้ขยับได้อีกแล้วแต่กุญแจอยู่ที่ไหนอะเออเอเอ,เอฉันอยู่ไหนอะอ๋อเจอแล้วแต่อะไรอยู่ข้างหนอะไม่นะสิ่งนี้ฉันกลัวมากกว่าหนูก็คือมเลนซสาขนาดตัวใหญ่ถ้าก่อนนี้คนฉันเลยอะตอนนี้ต้องรีบไปเปิดตู้เซฟแล้วอะไร่ข้างในนะ โอ้มีอ๊ะมีอ๊ะเออฉันพยายามจะไม่ขยับแต่มีแมงมุมขนตัวใหญ่อยู่บนหน้าฉันนะเอาอไปทีแดงมันคือแมงมุมตัวใหญ่มากเลยอะจบกันมันต้องกินฉันแน่แน่ทำยังไงดีฉันสอดมันออกแล้วน่ากลัวมะมีอ๊ะกล่องมาแล้วอีกแล้วมันมีกี่กล่องกันนะฉันหวังว่ามันจะไม่มีสับเปลาดอยู่แค่ไหนเอ๊ะ มีบางอย่างเลื่อนๆอย่กันแล้วทำไมฉันถึงเจอเร้่อง่ขยะขยะแขงอ๋อแล้วเราต้องตั้งใจหากุญแจสัมผัสมานแล้วฉนันเลยถึงอึเลยอ่ะน่าขยะขยะแขจริงๆดีนะไม่มีกลิ่นเหม็นงั้นก็ดีอ๋อฉันพบกุญแจแล้วเอ๊ะที่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันคิดใช่ไหมอ๋อมันคือกโกแลตพิเศษเปเลยอร่อยมากอย่างน้อยก็มีสิ่งดีๆอยากลองไหมแดน <Okay. S 2> ก็ได้ไม่เป็นไรตอนนี้จะเปิดตู้แล้วนะอะไรอยู่ข้างในนะต้องเป็นของดีแน่ๆ มันดูกันเออมันคือฟักทองงั้นละเหรอฉันบอกแล้วมันดีฟักทองจะไม่ทําอะไรเราหรอกแล้วเรอยู่ข้างไหนอ่ะมีอะอมันใจอยู่ข้างไหนเราจะออกไปจากคุกนี่แล้วในที่สุดเย้เย้เราได้ออกจากห้องนี้แล้วเอกไปกันเถอะฉันบอกเราจะลืมเรื่องนี้เหมือนฝันร้ายนะมันลองเปิดกันเถอะเย้มันได้ผลละรีบออกไปกันเถอะเย่อ่ะไปกันเลย ยังนอนอยู่อีกแล้วเนี่ยอะไรการแปดมองช้างแล้วนะแต่เธอยังนอนอยู่แม่กระตุกเดี๋ยวนี้แจนตื่นแม่ตะโกนทำไมเนี่ยแม่ไม่เข้าใจเลยถ้าไม่อยากลุกขึ้นมาเองแม่จะบังคับให้ขึ้นมาตอนนี้แหละแม่มีไอเดียแล้วลูกลักไม่อยากตื่นใช่ไหมงั้นก็แม่เอาน้ำมาให้ลูกล้างนะน้ำเย็นๆไม่เคยทำร้ายใครแม่แม่ทำอะไรเนี่ยต็ปลุกลูกสาวตัวเองในวันเกิดของเธอไงละ่ะสุกสันวันเกิดนัะนจะรัก แน่นอนแม่ไม่ของขวัมาให้ด้วยเปิดเลยไม่เห็นามสุของลูกและแม่ให้อะไรหนูหนังสือเหรอแล้วลูกที่ดุจเยิม้มโอ้ขอบคุณค่ะคุณแม่โอ้หนูชอบวันนี้มากกวเยอนเลยครับเค้กตอนนี้จะขาวพอแล้วก็เป่าเทียนเยี่ยมมากขอบคุณค่ะคุณแม่แม่อบเองจะลูกรัก <S <S คุณหนูฟีบีตื่นได้แล้วคะ่ะวันนี้ข้างนอกเป็นวันที่วิเศษมาก โอ้เธอนอนหลับสนิทจังเลยหนูฟีบี <Aww. S 1> ตื่นได้แล้วมาดูโลกที่สดใสกันสวัสดีตอนเชา้า <Ooh. S 1> คิมโอ้เธอเต่ีมทุกอย่างไว้หมดแล้วเหรอเนี่ยเช้าที่สดใสสมบูรณ์แบบแผ่นมาร์คทองคานี่ฉันชอบแต่ไว้ใต้ตาไม่ให้ตาดำ oh. อ๋อเธอจำได้เหรอแน่นอนฉันจำได้วันนี้เป็นวันเกิดข, <Yes. S 1> ของคุณหนูคะ่ะสูสซอร์วันเกิดคุณหนูฟีบีเค้กวันเกิดมาแล้วโอเย่ oh, yeah. ลองเค้กได้แล้วค่ะฉันอบทั้งคขืนเลยเอ้ยไม่อร่อยเลยอ่ะมีอ,อื่นไหมอ่ะทองขวัญของฉันอยู่ที่ไหนอ๋อถงุถงทองใบนี้มากับฉันจริงๆง,ง,งั้นมันคืออะไร Thank you very much. ลองท้าล้วกระเป๋าใบใหม่กันอ oh. โอ hmm. เธอรู้ว่าฉันต้องการอะไร iPhone ครึ่งใมเ hmm. จ๋งมาแกะกันแล้วก็ลองเช็คฉันอยากถ่ายรูปเล่นๆแล้วก็โพสทุกโซเชียลเลย โอ like ้ย like ิมแล้ว like. ถ ah! yeah. ้าแบบนี Estate ้ล่ะาำขวัญด้วยโอ้ฉันเหนื่อยแล้วแลวก็เบื่อด้วยค็มออกไปได้ลูกสาวโลกอยู่ที่ไหนนานจังเลยทำอะไรในห้องน้ำกันเนี้ยแม่ต้องไปทำงานต้องไปโรงเรียนแน่นอนลูกมาแล้วน้าพายน้ำเห็นด้วยเลยคุณแม่สมควรโดนดุแล้วน้องสาวเอ๊ะไปไหนล่ะต้องลอยแล้วเอาลเราต้องเลอกว่าวันนี้ชุดไหนไปโรงเรียนดีอไม่รู้จะเลอกชุดไหนดีนะ อ๋อมีตั้งชุดหนึ่งแต่มันสวยเรื่องั้นก็มาแต่งตัวกันเย่ะมากวันนี้ใครต้องชมฉันแน่นอนอ๋อกางเกงยีนเปื้อนนะฉันไปเรียนแบบนี้มีได้ทุกคนต้องหัวรอย่างฉันแน่เลย o ไม y แต่ว่าฉันมีเด็ดจังๆแล้ววันนี้ฉันจะแชร์ไลฟ์แพ็กที่ฉันจะเน้นติ๊กตังให้กับพวกเธอฉันต้องการต่ยาสารสุดเท่แล้วก็กาวและพวกกันด้วยนะจากนั้นตัดกระดาษแล้วก็เป็นรูปที่ต้องการทากาวให้ทั่วแล้วก็แปะลงไปบนกางเกงยีนเลย จากนั้นเช็ดน้ำเล็กน้อยเยี่ยมมากคอยดูนะจะแต่งเมยากร่ให้พวกเธอดูกางเกงยีนส์กับสกปอรกกลายเป็นกางเกงยีนส์แฟชั่นสุดเท่เย้เอาล่ะวันนี้เอาหญิงใส่ชุดอะไรดีนะเอานะาเสียด้วกระจุงพวกฉันไม่ได้ไม่งั้นมันคงบอกฉันเลยว่าจะเลือกชุดไหนดีฉันมีรองเท้าแล้วก็ชุดน้อยเกินไปอะต้องเป็นไปมิลานแล้ว ภาพแต่ออตัวเสื้อผ้าขนชั้นทุกอย่างมันล้าสมัยไปหมดเลย <Okay. S 1> ฉันไม่ต้องการพวกนี้คิมมาช่วยฉันที <C'> a, ค่ะคุณหนูฟีบี้เกิดอะไรขึ้น oh, โอ้รหัสซีแดย oh, <my. S 1> หมายความว่าเมรจะใส่เข้าใจแล้วคะ่ะแก้ปัญหาดุนนี้ hmm. เราต้องเป็นไปฝรั่งเศสอัปเดชชุด <C' a? S 1> อินเทน์ที่สุดในวันนี้คุณหนูฟีบี้ฉันมาแล้วค่ะที่สำดรบคุณหนูโอ้ขอบคุณนะคิมนี่แหละฉันต้องการแต่ครั้งหน้าเรากวอานี้ได้ไหมเอาไปได้ตอนนี้มาลองชุดกัน เยี่ยมมากกระเป๋าเธอก็ไม่เสียหายตอนนี้ฉันได้สมบูรณ์แบบอีกครั้งไปโรงเรียนได้อีกครั้งโรงเรียนทีน่เรารักวันนี้มาไม่สายด้วย <Hello. S 2> สวัสดีทุกคนฉันคิดเป็นหรือเปล่าหรือว่ายานนักก้นผกเรานะหายกันขับรถสีพู่สวยมาเด็งใหม่งั้นเหรอสวัสดีสวัสดีมาถึงโรงเรียนแล้ว,ว,งลงลวต้องปรพมสีชมพูให้ขหนูฟีบี้จนถึงครั้งเข้าโรงเรียน mm hmm. เพื่อรองท้าสุดเพลินของเธอจะไม่ไต้สกปรกไง <Okay. S 1> เยี่ยมมากออกมาได้ครับ นายที่สุดไงสวัสดีทุกคนฉันชื่อฟีบี้เป็นเพื่อนร่วมชั้นใหม่ของพวกเธอหวังว่าอย่างจะมีคนรวยๆเหมือนกับฉันนะอ้าวอาวะเธอร้่นมากเลยรอบๆโรงเรียนสะอาดดีหนูฟีบี้เข้ามาได้ไปเล่นกันเถอะอยากรู้จักหนูฟีบี้จังเลยโอได้เวลาที่เราต้องเข้าเรียนเหมือนกันข้ามาได้เลยจ้ะเพื่อนช่วยใส่รหัสของตู้ล็อกเกอร์ให้ฉันหน่อยสิ มันซับซ้อนเกินไปที่จำได้เยี่ยมมากเลยในนี้มันเปของสวยๆและวันนี้ฉันต้องการมันอยู่ไหนนะอ้อยู่นี่เองใช่แล้ว <c oughs> ก็เป๋านักเรียนใบเล็กๆของฉันเอาไว้ใส่สมุดลงไปนะ <c oughs> เยี่ยมมาก <c oughs> สุดยอดหน <c oughs> ักจังเลยมองเห็นข้างหน้านเลยเออฉันชนกำแพงเหรอ <c oughs> โอนไม่ใช่กำแพงแ <c oughs> ละนี่คือใครอ่ะสวัสดีข้าธรรมดา เจ๋งจังเลยฝีไม่ทางฉันด้วยต้องรีบเก็บหนังสือและกาวคอนโลเกอร์ดีจังเลยที่มีคนคอยถือหนังสือให้เธอเสมอโอ้ส่วนฉันมีหนังสือตั้งหลายเล่มเต็มตู้ไปหมดนี่มันคุกกี้กกเก่าๆที่แม่ฉันทำให้มาปีที่แล้วค่อยๆกินทีละน้อยอร่อยจังเลยแล้วก็ของฉันมันดูน่าเบื่อมากต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแต่อะไรดีล่ะ hmm. อ๋อจริงด้วยฉันมีวอลเปเปอร์อยู่ชิ้นหนึ่งหลังจากการส่มแซมนะ แล้วก็มีของกระจุกกระจิกอีกต้องสองสามชิ้น <S <S 1> <S 1> ตอนนี้ติดทุกอย่างที่ประตูเพื่อมันดูเก๋ขึ้นมันออกมาน่ารักมากเลยอ่ะฉันชอบจังเลยทุกสิ่งที่ฉันรักถูกล่นมาที่นี่แล้วน่ารัก <S <S 1> <S 1> ว้าวโอ้แต่เวลาเข้าเรียนขูต้องโทรหาแม่ฉันอีกแน่เลยรีบวิบ่งกันเถอะ นักเรียนตั้งใจดูข้อสอบคลิปบังกระดานให้ดีๆมันไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะนี่แหละกระดาษของพวกเธอเดี๋ยวฉันจะแก้ทุกข้อเลยดีนะฉันเตรียมตัวสอบมาตั้งแต่ที่บ้านแล้วแค่ต้องเขียนเลขที่ก่อนอ๋ตดีสอหักหรอห่วยจังแต่ฉันไม่มีงานอื่นแล้วมีอะไรอ่งนกระต่าหรือเปล่านะไม่มีเลยอย่างนั้นก็ไม่ลูกกวาดอ๋อฉันมีเด็กเจ๋งแล้วฉันสามารถใส่ลูกกวาดในกล่อนสีที่หมดแล้วจากนั้นก็เติมน้ำเล็กน้อย แล้วมันจะเป็นสีสวยๆตอนนี้ก็มาแก้โจทย์ทีต่อจ่ายกันเลยเจ๋งฉันเคยทำมาหมดแล้วเพราะมันง่ายมากสมบูรณ์แบบแม่ต้องเรียนใจที่ฉันได้อีกตัวแต่สำหรับฉันมันไม่สดใสเหมือนใส่รุ้งเลยฉันไม่ชอบแก้โจทย์และทํามฉันต้องการมันด้วยฉันคิดว่าง่ายกว่าให้คนเก่นๆทำให้นะช่วยทำให้หน่อยได้ไหมไม่เหรอแล้วถ้าเงินล่ะเงินเหรอก็ไม่อ่ะก็ได้แล้วฉันให้เงินเพิ่มละ โอ้ oh my god แบบนี้ฉันสามารถซื <Yeah. S 2> ้อเรื่องสืบเรียสา์ได้เป็นสิบเล่มเลยฉันตกลลพวกเธอทำไปถึงไหนแล้วเวลาหมดแล้วนะ <laughs> ฉันมีเวลาอ่านหนังสือนิดหน่อยอย่ากรู้จนเรมได้คะแนนเท่าไหร่กันนะโอ้ครูตรวจสอบส็จแล้วอ้อแย้ฉันเก่งนิดสุดเอ๋บวก <laughs> แล้วคนฉันคืออะไร <was> อะไรกันฉันตอบผิดหมดเลยเหรอได้แอติดลบด้วย เฮ้ย hey, ย่งเนะิร์สเธอควรทำให้ถูกสิฮ่าเธอโดนฉันหลอกเย้ yeah, พักเบรกแล้วเราได้สุดได้กินของวันสุดทีคิมเอา,อน,อาน,นั่งสื่อเลาไปจุดโต๊ะอนฉันทีใช่ขอบคุณตอนนี้ก็จัดโต๊ะให้เหมือนทานอาหารอยู่ที่บ้านนะเยี่ยมมากเอ้ยปางนั้นเหรอหนาก็จะขี้แยงอะเปลี่ยนจานให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยเร็วสิ <l ots> เอาคนแรกไป หวังว่าฉันจะไม่อดตายนะและครั้งนี้คืออะไรอ๋อฉันชอบพิซซ่าและเธอหลักคนธรรมดาส่วนฉันมีมือเที่ยงที่แม่ทํามาให้แม่เขียนโน้ตน่ารักน่ารักให้ฉันเสมอเพื่อฉันรู้ว่าแม่รักฉันแค่ไหนอืมน่ากินจังเลยแซนด์วิชรูปแมวของป่ยของฉันแซนด์วิชรูปแมวแล้วก็โน้ตน่ารักน่ารักพ่อแม่ของฉันทำงานตลอดเวลาเลยเจนฉันเล่สุดยอดได้แล้วล่ะมาเป็นมือเที่ยงกันไหมโอเคแน่นอน โอ้โหนี่มาอร่อยมากๆเลยพี่ซ่านเนี้ยห้องนี้ยังขาดปาร์ตี้ไปเซนอย่ายืนเฉยมาปาร์ตี้กับพวกเราสิฉันไม่เคยไป,ไปงานปาร์ตี้ที่จิงขนาดนี้มาก,ก่อนเฮ้ย <c oughs> <Hey, S 1> ชุดใหม่ของฉันพังหมดแล้วใครชนพัวตัวหัวร้อนอะไรกันฉันเพิ่งทำน้ำหกนะแม่สาหน้าบ้าที่สุดเลยฉันต้องไปแล้วพอกันทีไม่มีใครอยากเป็นเพื่อฉันแน่นอนแม้แต่เพื่อเงินฉันอายมากๆ ฟีบี้เธอโอเคไหมอ่ะโอ้ฉันเข้าใจแล้วเธอซ้ำมุกมากฟีบี้ฉันให้เธอยังสวยตั้งดีไหมอ่ะคุณยายขนฉันทำให้อะไรนะเอาไปสิตอนนี้ไม่ใช่การสวยตั้งของคุณยายแต่เป็นชุดเดย์ที่ไม่ซ้ำใครมาสต้กกันตาเถอะฉันกลับมาแล้วมีชุดใหม่ด้วยแล้วก็พร้อมร้องแล้วเธอชอบชุดใหม่ของฉันไหมล่ะมันสวยเก๋มากๆคคุณนัทเจนมาเต้นกันเลย